เราชินกับบรรยากาศท่าแตกยังไอนะฮะบรรยากาศก็ไม่ได้แตกนะก็ตื่นเต้นตื่นเต้นจริงเพราะว่าห้างเขาใหญ่ไงหนักมากเลยนะแต่ขับรถนานอยู่นะเพราะเราสองคนที่แต่ไม่ขับรถนานจริงนะขับรถนานมากตื่นเต้นจอสองน้อยเลยนะวันนี้ยวเขาจะไม่รถติดอะไรเงี้ยจริงเหรอเพราะเขามาหาเราสองคนเขาไม่ดูหนังฟรีดูอะไรด้วยเหรอโหนะ ใจเหนืออยเลยจะเหนื่อยพี่โกรธเลยผมปะเนี่ยจริงรู้สึกเลยว่าพอมาแฟนต้องไปขับก็มาต้อนแต่เช้ามาต้อนมาชิกก็แต่งหน้าต้อนกมาก็ดีใจดีใจมากๆอะไรเงี้ยเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้อยู่ย่านนี้เนาะอะไรเงี้ยเราก็ดูษาตั้งใจมาเจอกันตั้งใจมาให้กําลังใจกันอะไรเงี้ยถึงที่นี่นะครับผมก็ดีใจบางคนมาตั้งแต่เช้าคนมาตั้งแต่ดึกอะไรเงี้ยตะกี้มีคุยอะไรเงี้ยก็ดีใจแล้วขอบคุณมากที่ทุกครั้งที่ผมแล้วก็พีพีด้วยอะไรเงี้ยได้มาทำงานทุกคนก็ยัง อยากมาเจออยากมาสนับสนุนกันอยู่อย่างคอมพิวเตอร์เป็นก่อห้าประตูห้างเลยูวิ่งเข้ามาเลยแบบยังไม่ดูเลยเฮ้ยมีคนตีกันเนาะไม่ใช่บนโต๊ไม่ไม่รู้เกิดอะไรจะแค่เรียนอะไรข้างเัรจะแตกคขาขาอะไรอย่างอย่างเมื่อวานนี้ที่พี่มีบอกว่าเรียกอะไรก็ได้แต่เนี่ยเรียกยูจีนแสดงว่าโดนเฟซที่เรียกผิดที่ ใช่บางคนบางคนบอกว่าเขาติดกับการด้วยแบบว่าบิวตี่พีพีเขาก็เป็นคนพีเขา<อ>ใช่ครับผมเขาก็จะเรียกแบบเวลาแบบที่แบบไปเดินแบบไปกินข้าวอนะไรเงี้ยจะบอกว่านี่นะคาแบบคุณบิวตี้แหล่งเงี้ยจะมีกิดนปลาใช่นะครัีแบบอกว่าอะไรบอกว่าอ๋อับพีพีหรือเปล่าโอ้โหจำครับประจําเรียกคุณพีพีแล้วก็บอกว่าพีพีอีคนนึงครับผมพีพีต้องสวยกว่านี้น มันต้องต้องน่าจะดีกว่านี้ต้องต้องแบบเท่กว่านี้แต่ว่ามีบางคนเรียกนเป็นพี่ชายจริงเหรอฮะเรียกผมเปนวินนี่เหรอเเป็นวินนี่อ๋อเขาเขาน่จะหลอกผมเลยมันน่จะหลอกไง้องพี่พี่เขาฉีดยามาเราต้องเิดเขาฉีดยามาเขาก็ส่งไปเรื่อยแหละแล้วเขาก็หาว่าเดี๋ยวเราก็ถ้เลาะอกเขายังไงกงก๋งก๋งเก๋งเเก๋งวกางเก๋งเเป็นพง อินเลยไหมครับเอินนะครับเราจะไปกันใหญ่อยันนี้เป็นพินอยากมีงานแต่งบอลหลายคนก็แบบว่าลุ้นลุ้นที่เราจะออกมาแต่งานอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงครับมันยากหรืป่าคอนเซ็ปต์มันต้องมีแต่ละงานนี้บ้างไหมครัคอนเซ็ปต์ที่จริงพี่ก็วางไว้ตามงานนี่แหละครับผมว่าจริงๆแล้วงานเขาอยากได้ตีมอะไรเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยทางเราก็กับทีมไส้ก็พยายามทำกันบ้านกันครับ ผมพยายามยากให้ทุกๆลุกเป็นลุกใหม่ๆที่ที่ให้ทุกคนเห็นด้วยตัว prueba, เราเองใหม่สำหรับตัวนี้ด้วยครับมา,าดูกดดันขึ้นไหมคะเพราะแบบว่าจะความอนเลยกดดนกันเกิดงานแบบว่ามาแต่ละทีก็คือแบบเราต้องเตรียมแบบชุดเยอะมากๆเงี้ยครับ<า>คือทุกครั้งท,ที่มางานพี่ก็จะพย<ห>าย<ห>ามจ<า>ัดแบบสามถึงสี่ลุกไว้แล้วก็ค่อยมาเลือกกันอีกทีอย่างลุกอัตราล่าคือแบบชุดนักขส่เกลี้ยงเลยใช่ครับเอะไรสุดตื่นเต้นไหมครับ ดีใจนะครับดีใจที่แบบเหมือนจริงๆการที่เราใส่อะไรแล้วเรา,เรา,เรามีคนแบบอยากใส่ตามใส่อะไรแล้วคนรู้สึกว่าแบบเออมันมันอินสปิเรชันเขาบางอย่างอะไรเงี้ยตัวพีรู้สึกเป็น,เ,ปนเกียรติมากกว่าแล้วก็ดีใจมากๆที่แบบเหมือนทุกคนแบบว่าเออแบบมองเราเป็นแบบเขาเรียกว่าอ,อะไรอ่ะเป็นอินสปายเละใช่เป็นอ<ห>ินสปิเรชันให้เขาแบบว่ากล้าที่จะแต่งตัวมากขึ้นจริงๆคือหลายคนเริ่มที่จะเปิดใจในการแต่งตัวแบบผู้ชายแต่งตัวเคื่องท้องผิวไม่ได้ก็มกอินแอฟทอปีเลยค่ะเรียกพี แค่ผิดแล้วเดินให้กล้องจับหน้าทีนึงเราต้องสื่อไงบ้างครอเจอตัวแล้วก็เจอแล้วคนนั้นไม่ได้เรียกผิดอ่ะเจอตัวแล้วโทษรู้สึกไงบ้างคะยวอนกล้าขึ้นดีใจครับดีใจดีใจที่แบบว่าจริงๆทุกคนพี่ว่าจริงๆมันมันอยู่ได้แต่ละบุคคลมากกว่านะครับผมนะครับว่าจริงๆแล้วอยู่ที่ว่าเขามั่นใจที่จะใส่อะไรเขาเขาก็ก็เป็นความสุขของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าดีใจด้วยที่ที่เขาแบบกล้าขึ้นกล้าที่จะเป็นตัวเองมากขึ้นรู้สึกไงบ้างกับคือแบบชุดเราแต่ละชุด แม้ผ้าจะน้อยชิ้นแต่คือแบบราคาก็สูงแบบเขียน,นยาวตลอดเขียนยาวตลอดแขนยาวเขนยาวแต่ตัดตรงนี้ออกเลยนะที่แขนหนึ่งเขียนยาวตลอดใช้ผ้าเยอะตลอดแต่งงานนี่คือต้องใช้ยกยกไม,ม่ทันยูยี่รู้ไหมท้ารู้ไหมไม่ทราบเลยครับต้องถามหิ่งเลย เงินของผมไม่ไม่ไม่ค่อยได้ใช้ครับแต่เก็บอย่างเดียวครับก็ที่จริงที่จริงแต่ละงานก็ใช้งบเยอะไหมก็ก็มีบางงานเยอะบ้างบางงานน้อยบ้างเงี้ยแล้วมันคุ้มกับค่าตัวที่เราได้มั้ยเกินค่าตัวตลอดถามแรงมากให้เกียรติงานตลอดงานอุตสาหกรรไม่ได้ใช่ไหมสำหรับเราเปล่าครับที่จริงมันครึ่งๆแหละครับขอบางอย่างมันก็แบบเป็นแบรนด์ส่งมาให้ด้วยบางอย่างก็แบบเป็นของส่วนตัวที่เราเป็นมิกซ์ครด้วยจริงๆริงมีมาสเตอร์ผาที่ใส่มาแล้วเราเอาไปหลังอยู่ที่บ้านเอาไปที่ก็ได้ครับ มีรถจะขายได้้แลวมีอยากอยากมีแพลนโลขายเหมือนกันถ้าสนใจก็เดี๋ยวเปิดในจริงไว้อยากไลฟ์สดขายไลฟ์สดเลยเหรอกดกระดิ่งได้นะพี่ชอบอยากให้ไปขับประมูลอย่างการทีมขุนในธรรมชาติพร้อมแดนมันต้องไปเดินมาสำรวจทางแล้วก็มีคิดคิดไว้บ้างแล้วคิดให้คิดด้วยในค้าต้องตัดมันต้องไปต้องไปด้วยกันอยู่แล้วคืดมันต้องไป แมสก์กันทำแมสก์กันพยายามให้มันแบบสมบูรณ์สุดปีทีโอเคเลยครับแต่ชั้นที่บอกว่าคุณที่ผ่านให้ผมให้เขาหลีดเลยครับใ,ให้เอาหลีดเลยเรื่องชุดน,นี้ก็คือเธอให้เขาคิดมาก่อนเลยของเขาอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราเกาะตามอะไรเงี้ยบางทีเขาก็เอ้ยฉันใส่ตัวนี้แบบเธอใส่ตัวนี้สี่อะไรเงี้ยเธอโอเคไหมอะไรเงี้ยว่าได้ได้อะไร<ๆ>เงี้ยก็ก็แล้วแต่งงานงานละครับผมบางงานถ้าเป็นงานแบบถึงจะอยู่ด้วยกันแต่ว่ามันเป็นพาร์ทโชว์คนละโชว์อ네ย่างเงี้ยมันก็จะเป็นคนละแบบกันอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นงานด้วยกันในฐานะแบบ ซีรีส์แปลลักษณ์สมได้ใจเธอหรือไในฐานะบิวกินนี่พีก็จะเป็นชุดที่เราก็พยายามทําให้มันเข้ากันด้วยแต่ถ้าไปงานด้วยกันอยากสลับชุดกันใส่ไหมสลับชุดกันใส่ไม่ได้พี่พีเขาตัวนิดเดียวเองใส่ได้ไหมใส่ได้ไหมงานหน้าใส่อยากใส่เนี่ยใส่ไม่ได้เนี่ยโอ้โหสะได้จเปลี่ยนอะไรไปเปลี่ยนอะไรใส่เนี่ยดูดิสูตรเขาก็ตัวนิดเดียวเองสูตรผมมันตัวใหญ่กว่าบิวกินอย่ไปใส่บิวกรู้ไซส์คนขนาดนั้นลูกอะไรนะใส่ทุกอย่างเลยก็เราก็ดูตามโซเชียลมีเดียนี่แหละว่าเขาแบบเอวบางร่างน้อยไง เอลเอลประมาลยี่สิบห้าอะไรเงี้ยเขาอไม่รู้ว่าอะไรรู้ไหมเนี่ยเอลยี่สิบหแล้วนะตอนนี้เขาจะบอกทุกคนในห้องว่าแล้วม่รู้ไม่จริงเราต้องพูดไม่จริงสักเรื่องพี่ อยากลองน้อยชิ้นแบบคุณพีพีรู้ไหมครที่อยากแล้วผมเป็นคนแต่งตัวนิดชิดครับผมไปเห็นล็อมิดล่างก๊ายแล้วนะเนี่ยคุณเตอร์ที่เขาแชร์กันออกกําลังกายออกลังกายเพื่อสุขภาพเพราะว่าช่วงนี้แบบเริ่มมีเวลาว่างมากขึ้นด้วยก็เลยรู้สึกว่า อยากกับออกกำลังกายจริงจังะเลยแต่ว่าก็ก็ยังไม่ได้จริงจังมากครับอยาบอ่ากแบบคาดหวังเฮ้ยเดือนหน้ามาถึงจะแบบเฮ้ยตัวแน่นผมก็เล่นไปเรื่อยๆอแต่แฟนไก็คิดไปไกลว่าเราจะไปไปขายแบบอะไรแน่ๆหรือเปล่าไม่มีทำงานไปเรื่อยๆออแต่ถ้าม <ไป S 2> ีตายแบบก็ติดต่อมาได้อะอยากไปญี่ปุ่นนี่รับรางวัละยังไงครับไปไปร่วมงานครับผมไปร่วมงานไปร่วมงานแต่วัลอะไรใช่ไหมรางวัลไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าพนักงานก็ดีใจครับใช่ครรัับางวล ถ้ไปล้มงานเฉยใช่แล้วมีอะไรกันบ้เงีะยรโอเคค่ะใกล้สิ้นปีจะมีทริปไปเที่ยวกันไหมอะไรนะใกล้สิ้นปีจะมีทริปไปพักผ่อนจะต้องไม่ต้องคุณงทำงานหนักกันเลยอชิ้นปีเราก็มีงานกันแล้วสิ้นปีก็ที่จริงเราเราก็มีงานกันเนาะถึงสิ้นปีเลยครับผมแต่ว่าหลังจากหลังจากปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีแพลนแบบแยกไปพักผ่อนกันเนาะนะคะว่าก็ก็ดูดูไว้อยู่ครับตัวพียงพี่ก็ยังไม่ได้คอนเฟิร์มหรือว่าจองอะไรเลยแต่ว่าล็อกวันหยุดไว้บ้างครับ เดี๋ยวคือพีมก็มีเท่าดาวด้วยกันเท่าดาวด้วยกันทุกปีอะไออย่างนั้นก็มันมีข่าวอัพต่อยอว่าแบบมีคู่จิ้นคู่ดังแบบว่าอีกฝ่ายนี้ได้มีแฟนแบบหลายคนก็จับตาว่าแบบเป็นคู่เราหรือเปล่าคู่เราก็เป็นแบบจนจับตาโดนจับตาเลยหรอจับตาหรอจับยังไงอ่ะแล้วบอกคนมาจับว่าเป็นชื่อเราเรารู้สึกยังไงเดี๋ยวเขาจับตากันนิดนึงเับ จับตาเราเราหรอการหยอกเอินก็ไม่รู้เหมือนกันนะหมายถึงว่าไปถึงไปถึงไปถึงยังไงนะครับหมายถึงว่าเขาแปลว่าเป็นคู่เราว่าคนนึงมีคนนึงแบบต่ยังไม่เปิดตัวว่าจะมีคนคนนี้อยู่ตรงนี like ้คือดูยิ้มมองกับฝขาเป็นยังไงบ้างจริงๆหมายถึงว่าถ้าถ้าถ้าสำหรับผมสำหรับผมนะหมายถึงว่ากับกับเราเลยอย่างเงี้ยผมว่าเราไม่ได้เราไม่ได้ เราไม่ได้แบบซีเรียสเรื่องอะไรอ่เราแบบว่าที่ผ่านมาจากที่เราเคยไปสัมภาษณ์หรืออะไรเงี้ยคนก็จะถามว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าอีกคนนึงมีแฟนหรืออะไรเงี้ยใครต่างคนจะจะรู้สึกยังไงเลยเนี่ยผ,ผมรู้สึกว่าสำหรับผมกับพีพีอะไรเงี้ยถ้าถ้าเกิดว่าเขาจะม,มีแฟนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราเราให้เกียรติแล้วเราก็เราก็สปอร์ตเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่าพีพีพก็ก็น่าจะเหมือนกันแต่อยา่างแบบคุณบอกว่าถ้าเราสังคนมีคนฟุ้งเฟ้อมีคนใงเงี้ยมันจะยากหรือเปล่าหรือยังไง คือจริงๆพี่ว่าเรื่องเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของทั้งตัวพิวกินด้วยครับผมพี่ก็รู้สึกว่าเราเราก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆ,ๆ,ๆ,ๆล้วๆๆแบบมันมันจะต้องแบบกระทบอะไรยังไงหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยครับผมแต่รู้สึกว่ามันก็เป็นสเปซของเขามันก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขาด้วยครับผมยังไงพี่ก็อยู่ตรงนี้คอยซัพพอร์ตเขาอยู่แล้วครับอย่างนั้นวันนี้เรามองความรักของเราแต่ละคนมันแบบเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนกันอ่ะแล้ว <ๆ S 2> มันจะพอรับได้ความรักของแต่ละเมื่อเท่ากับความรักของเราที่เรามองเราโฟกัสอะไรถ้า ความรักหรอครับจริงๆพี่ว่าก็พี่รักคุณพ่อคุณแม่อะไรครับคุณพ่อคุณแม่ได้พ่อแม่เป็นมีมั้วนะเราคุณพ่อคุณแม่ก็ที่จริงความรักมันก็มันก็แล้วแต่บุคคลครับผมบางคนก็มองว่าแบบรักคือการให้รักคือการได้รับมาอะไรเงี้ยสำหรับพี่พี่รู้สึกว่าแบบความรักมันก็เป็นเรื่องที่สวยงามนะครับผมมันเป็นเรื่องที่ดีมันก็ทุกๆคนก็อยากจะมีความรักขึ้นถนนแหละทุกคนก็แบบมีความรักเข้ามาเติมเต็มบางอย่างในชีวิตอะไรเงี้ยรู้สึกว่า เหมือน,นแฟนๆอย่างเงี้ยคือจริงๆก็เหมือนความรักที่เขาให้เรามาเหมือนการที่เขาซัพพอร์ตตัวเราอะไรเงี้ยมันก็มาเติมเต็มอะไรบางอย่างใ,ในใจพี่นะครับผมเหมือนแบบเราเราเหนื่อยมาเราตั้งใจทํางานมาเราขาดแบบตั้งใจถ่ายซีรีส์กันมาตั้งใจถ่ายเอ็มวีกันมาเราได้มาเจอคนที่เขาเห็นคุณค่าในผลงานของ,ง,งเราเราก็รู้สึกว่าจริงๆเราดีใจมากที่ที่เขาซัพพอร์ตเรามากขนาดนี้ซัพพอร์ตเราทั้งคู่ด้วยได้อย่างไรกันบ้างมุมมองความรักเปลี่ยนไปไหมมุมมองความรักเปลี่ยนไปไหมเหรอผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วความรักมันก็คคคคคือใใใรรมมมมีีีววาาาสสุขแบบบแบบบบบไไหหนนยจจท่ะ ที่จะรักหรือจะชีวิตแบบไหนอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันมันมันแค่นั้นเองเลยครับผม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 ไม่เชื่อในในความรักที่มันท็อกซิกอะไรเงี้ยที่เรารู้สึกว่าเอ้ยการที่มีความรักแล้วมันจะทําให้เราแบบใช้ชีวิตยากขึ้นเหนื่อยมากขึ้นอะไรเงี้ยหรือว่าสุดท้ายเราในในความรักทุกรูปแบบนะหมายว่าไม่ว่าจะเป็นอย่างที่พี่บอกครอบครัวเป็นแฟนเพื่อนหรือว่าอะไรต่างๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วมันมันต้องมันต้องขับเคลื่อนชีวิตเรามันต้องเพิ่มพลังงานบวกให้กับชีวิตเราเรางงไม่จู้จุ๋มแบบว่าข่าวท พี่ยังไม่รู้เรื่องเลยนะกขคือยืนยันว่าเขา่างนี้ไม่ใช่พวกเราเนาะไม่น่าจะใช่รกไงนอนยันเลยท่านอนแล้วนอนยันเลยเหรอพี่นอนยันอนย่างนี้เลยเหรอไม่ไม่ไม่ถึงถือแบบเขาโยงมายังพวกเราจริงๆเราก็เออเราไม่ได้ติดในกิจโยงอะไรไงเราก็ไม่ได้มีปัญหา จริงๆก็ใครใครจะโยงยังไงมันก็เป็นสิทธิทส่วนบุนคคลของเขาด้วยล่ะครับผมการที่เขาจะโพสจะแชร์อะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าก็ก็เข้าใจนะครับหมายความว่ามันอาจาจะแบบมาถึงเราก็ได้ถึงใครก็ได้อาจจะเป็นคู่อื่นก็ได้หรือคู่พีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่พี่รู้สึกว่าจริงๆก็ขอให้เคารพพื้นที่ส่วนตัวซึ่งกันและกันด้วยนะครับผมต้องหมด <ผม S 2> ว่าอีกฝ <ๆ S 2> ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบบว่าไม่มีความรักแบบเนี้ยแบบว่ากลัวแฟนคลับแบบว่าเขาจะเป็นห่วแบบว่าเราไปผมว่าผมว่าจริงๆแล้วหมายถึงว่าแฟนๆที่ที่เขาซัพพอร์ตเราเขาก็จะมี คนหลากหลายมากเลยไงแต่ว่าก็จะมีคนที่มีความชอบหลากหลายมีคนที่มีความคาดหวังหลากหลายด้วยอะไรเงี้ยหมือว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าชอบเราที่เราเป็นแบบนี้ชอบพีพีที่พีพีเป็นแบบนี้ชอบเราตอนที่เราอยู่ด้วยกันชอบเราตอนที่เราแยกกันอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าไม่ต้องว่าไม่ไม่ว่าเราจะเลือกเราจะเลือกาอการใช้ชีวิตแบบไหนเราจะเลือกทําอะไรแบบไหนสุดท้ายจะมีคนที่ ผิดหวังและสมหวังกับสิ่งที่เราทําเสมอเพราะความคาดหวังมันหลากหลายอยู่เสมอเลยผมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเราก็ย้อนกลับมาดูที่ตัวเราว่าจริงๆแล้วตัวเราตัวเรารู้สึกยังไงตัวเรามีความสุขกับการการทําอะไรใช้ชีวิตแบบไหนอย่างเงี้ยผมผมก็เลยรู้สึกว่าพอเราอยู่ตรงนี้กลับมามองที่ตัวเองและเปรียบเทียตัวเองมากกว่าดีกว่าอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะทําอะไรไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ก็ปล่อยให้มันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากตัวเราที่เราเป็นเราจริงๆ แต่มันไม่กดดันจะมาความคาดหวังจากลอบหลับที่มันแฝมาให้เราจริงๆมันก็ถ้าพูดแล้วมันไม่หม네ายถึงคำถามคุณเลยนะกดดันไหมต้องกาหวังก็ไม่จริงถามว่ากดดันไหมก็กดดันนะครับก็กดดันแหละใช่คือจริงๆไม <scène> ่ใช่จากแค่เป็นแฟนนะครับเมอกับคูตัวเรากเราเองสองคนเราก็กดดันกันอยู่แล้วในผลงานหน้าหน้าที่ที่เราอยากจะทำให้มันแบบว่าออกมาดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยโดยที่แบบมันก็มีความคาดหวังจาเป็นแฟนด้วยถามว่ากดดันไหมก็กดดันพอสมควรนะครับ ก็ยังยืนยันใช่ไหมไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหรือเจอเรื่องอะไรก็คือเราสองคนก็พร้อมจะซัพพอร์ตนอนยันเลยซัพพอร์ตอยู่แล้วไม่รู้ว่าไม่ไม่เหมือนเหรอผมนอนยันเลยหลายมีมาแน่เอนหลายอันแล้วเนี่ยพี่ก็เอาไปตัดร้อนอยู่นั่นไม่ผมก็รู้สึกว่าหมายถึงว่าไม่ว่าจะใครก็ตามอะไรเงี้ยเราต่างเหมือนว่าเป็นตัวเองแล้วก็เหมือนกับว่าทำอะไรที่เรามีความสุขที่จะทำโดยที่เราไม่ได้ไปล้ำเส้นของใครไม่ได้ไปแบบ ไม่ให้เกียดใครอะไรเงี้ยหมายถึงว่าสุดท้ายแล้วผมรู้สึกว่าเหมือนว่าเราเราสองคนเราซัพพอร์ตกันในในทุกๆในทุกๆมุมอยู่แล้วที่ที่โดยที่เราก็ไม่ไปก้าวไก่พื้นที่ส่วนตัวของกันและกันอยู่ด้วยอะไรเงี้ยก็คือพีบิวตี้ตลอดไปตลอดไปครับหมายถึงว่ายังไงก็ตามหมายถึงว่าผมก็จะหจริงจริงนะครับสุดท้ายพี่ว่ายังไงก็ตามนะครับความหวังดีหรือว่าความ ความรักที่เรามีให้กันสองคนเนี่ยคือเราเราใช้เวลาผ่านด้วยกันมานานเเรารู้จักกันมานานแล้ว,ลวยังไงก็คือรู้สึกว่าจริงๆไม่ว่าไม่ว่ามันจะอะไรมันจะผ่านไปสิ่งที่เราผ่านกันมานะคะว่าเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะแบบกี่ปีเรารู้จักกันหกเจ็ดปีแล้วเนาะจริงๆเราเราก็ยังคงซัพพอร์ตซึ่งกันและกันเราเราคงหวังดีแล้วก็ยังยังคิดถึงกันตลอดเวลาอยู่เหมือนเดิมครับ <Okay. S 3> โอเคดีนะมาเรียอ่านสองตา